สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูสองอีกแล้วนะคะ ในทุกๆวันกับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ในยุคสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นะคะ สำหรับวันนี้วันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พบกับครูสองเช่นเคยกับการทำแบบฝึกหัด วันนี้ครูสองจะพาเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเล่มนี้เลยค่ะ ทักษะวิทยาศาสตร์ เด็กๆไปหยิบขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าเด็กๆหยิบขึ้นมาแล้วไปทำพร้อมๆกับครูสองเลยค่ะ หลังจากที่เด็กหยิบแบบฝึกหัดทักษะวิทยาศาสตร์ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ครูสองก็จะให้เด็กเปิดขึ้นมาที่หน้า ยี่สิบสอง เลยค่ะ เรามาฟังคำสั่งกันเลยนะคะ สังเกตภาพแล้วเขียนเครื่องหมายกากบาทนะคะ ทับภาพสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ เรามาดูข้อแรกกันเลยดีกว่านะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ รูปภาพสีรูปภาพนี้ รูปภาพไหนคะ เป็นรูปภาพสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ เรามาเฉลยพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ เด็กๆ คือภาพอะไรคะ ภาพก้อนหินค่ะ คือภาพนี้เป็นภาพที่เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ครูสอนก็ได้เด็กกากบาทเลยค่ะ เรามาดูข้อสองกันเลยดีกว่านะคะ เด็กๆ มาดูสิคะ ต้นไม้ ดอกไม้ หญ้า หรือว่าทรายคะ เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า เรามาเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆ คือภาพนี้ค่ะ ทราย ให้เด็กๆทำไมคะ ทำเครื่องหมายกากบาทไปเลย นี่นะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ทายสิคะ ภาพไหนเป็นภาพสิ่งที่ไม่มีชีวิตคะเด็กๆ มาตอบพร้อมๆกับครูสองเลยนะคะ คือภาพนี้ค่ะ ก็ให้เด็กๆกากบาท ภาพนี้เลยนะคะ และข้อที่สี่ภาพสุดท้าย ภาพไหนคะ เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต คือก้อนเมฆค่ะ ให้เด็กๆกากบาทเลยนะคะ หลังจากที่เด็กทำที่หน้า ยี่สิบสอง เสร็จแล้ว ครูสองก็ได้เด็กเปิดขึ้นมาที่หน้า ยี่สิบสาม ต่อเลยค่ะ เรามาฟังคำสั่งกันนะคะเด็กๆ สังเกตภาพแล้วเขียน A B หรือ C ลงในวงกลม เพื่อแสดงภาพตามแบบรูปที่กำหนดให้นะคะครูสองได้เด็กๆดูข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เด็กๆดูซิ ข้อที่หนึ่งก็จะเป็นอะไรคะ มังคุด ส้ม ใช่ไหมคะ สตรอเบอรี่ มังคุด ส้ม สตรอเบอรี่ มังคุด ต่อไปก็ต้องเป็นส้มค่ะ ให้เด็กๆเขียนอะไรคะ ตัว B ลงไป ให้เติมตัว B ลงไปนะคะ หลังจากนั้น ส้มเสร็จก็ต้องเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ให้เด็กๆเติมตัว C ลงไปในช่องนี้เลยนะคะ เรามาดูข้อที่สองกันดีกว่านะคะ ทุเรียน มะละกอ สับปะรด ทุเรียน มะละกอ สับปะรด อันนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ ทุเรียนค่ะ ก็ให้เด็กๆเขียนตัวอะไรคะ ตัว C ลงไป มะละกอ ต่อไปก็เป็นอะไรคะ สับปะรดตัว A ใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กๆเติมตัว A เข้าไปในช่องนี้เลยนะคะ หลังจากที่เด็กทำที่หน้า ยี่สิบสาม เสร็จแล้วครูสองก็ให้เด็กนะคะ เปิดขึ้นมาต่อเลยที่หน้าที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ หน้านี้เลย หน้านี้นะคะ เรามาฟังคำสั่งกันดีกว่า สังเกตภาพแล้วเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่สัมพันธ์กับเงาที่กำหนดให้นะคะ เด็กๆ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่า เด็กๆเห็นรูปภาพเงาไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่ารูปภาพไหนนะคะที่อยู่ในเงาให้เด็กๆทำไมคะ วงกลมเลยนะคะ ภาพนี้มีไหมเอ่ย เด็กทายสิคะ มีไหมนะ เห็นไหมคะ คือรูปนี้ใช่ไหมคะ มีก็ให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ อืม ต่อไปนะคะ ภาพนี้มีไหมคะ เด็กดูสิคะ ไม่มีก็ไม่ต้องวงกลมค่ะ แล้วภาพต่อไป ภาพนี้มีไหมคะ เห็นไหมเอ่ย อ่า มีก็ให้เด็กๆทำไมคะ วงกลมเลย ต่อไปรูปนี้ค่ะ มีไหม ให้เด็กสังเกตรูปภาพในเงานะคะ ไม่มีค่ะ และรูปภาพต่อไปอันนี้มีไหมคะ สองเจออยู่นะ คือรูปนี้ค่ะ มีก็ให้เด็กวงกลมค่ะ วงกลมรูปนี้เลย และภาพสุดท้ายมีไหมคะ ไม่มีก็ไม่ต้องวงกลม อ่า เรามาดูข้อที่สองกันเลยดีกว่า ให้ดูในตะกร้านะคะ มีผักอะไรบ้าง ดูนะคะ สิ่งแรก อันนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูสิคะ อันไหนเอ่ย อ่า ครูสองเจอแล้ว เพราะฉะนั้นครูสองวงกลม รูปนี้เลย อันที่สองตัวนี้ค่ะ เด็กๆเจอไหม เจอยังคะ ถ้าเด็กเจอแล้วให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ และรูปสุดท้ายคืออันนี้ เด็กๆเจอหรือยังเอ่ย ครูสองเจอแล้วนะคะ ให้ครูสองวงกลมเลย อ่า ให้เด็กวงกลมตามครูสองเลยนะคะ สามภาพ และข้อที่สามค่ะเด็กๆ เรามาดูรูปภาพแรกดีกว่า รูปภาพนี้นะคะ เด็กๆเจอหรือยังคะ ถ้าเด็กๆเจอแล้วครูสองก็จะให้เด็กๆวงกลมเลยค่ะ อ่า และรูปภาพต่อไป เจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วให้เด็กๆวงกลมเลย และรูปภาพสุดท้าย เจอไหมคะ <laughs> เจอแล้วให้เด็กวงกลมเลยนะคะ วงกลมรูปนี้เลย หลังจากที่ทำที่หน้า ยี่สิบสี่ เสร็จแล้วครูสองก็ให้เด็กเปิดขึ้นมาที่หน้า ยี่สิบห้า เลยค่ะ คำสั่งนะคะ สังเกตภาพแล้วโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันนะคะ เด็กดูรูปภาพแรกเลย รูปนี้ก็คือรูปอะไรคะ รูปนก เด็กหันมาหาดูสิคะ นกตัวเล็กกับนกตัวใหญ่ใช่ไหมคะ รูป อ่า ให้เด็กๆทำไมคะ ลากจับคู่เลยนะคะ รูปนกแล้วก็นก ต่อไปอันนี้อะไรคะเด็กๆดูสิ อะไรคะ อ่า หนอนผีเสื้อนะคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กลากไปหาผีเสื้อเลย และอันต่อไปลูกอะไรคะ อ่า ลูกออสนะคะ โตขึ้นก็จะเป็นน้องกบ และต่อไปลูกปลาใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะเป็นปลาตัวเล็กกับปลาตัวใหญ่เลย หลังจากที่ทำที่หน้า ยี่สิบห้า เสร็จแล้ว ครูสอนก็ให้เด็กเปิดต่อเลยนะคะ มาที่หน้าที่ ยี่สิบหก เลยค่ะ เรามาฟังคำสั่งกันนะคะเด็กๆ สังเกตภาพแล้วเขียนตัวเลข หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ลงในวงกลมใต้ภาพ เพื่อเรียงลำดับการเจริญเติบโตของสัตว์จากแรกเกิดถึงโตเต็มวัยนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่า เด็กๆทายสิคะว่า รูปภาพแรก อ่า ต้องเป็นอะไรก่อนคะ ก่อนที่เราจะเป็นแม่ไก่นะคะ ต้องเขียนเลขหนึ่งก่อน รูปภาพแรกก็คือรูปภาพนี้เลย ต้องเป็นไข่ก่อนใช่ไหมคะ ให้เด็กเขียนเลขหนึ่งลงไป ต่อไปค่ะ หลังจากเป็นไข่เสร็จแล้วก็ต้องเป็นอะไรคะ อ่า ไข่ก็แตกใช่ไหมคะ ไข่ก็แตกมาแล้วเป็นเลขสอง และ ต่อไป เป็นลูกไก่แล้วใช่ไหมคะ เป็นเลขสาม และอันสุดท้าย ลูกสุดท้ายคือเป็นแม่ไก่ก็ต้องเป็นเลขสี่ค่ะ ให้เด็กเติมนะคะ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม แล้วก็เลขสี่ค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อนี้เลย อย่างแรกก่อนที่จะเป็นแม่กบตัวใหญ่เราต้องเป็นอะไรก่อนคะ อ่า ต้องเป็นไข่กบก่อน ต่อไปอะไรคะ ต่อไปก็เป็นอะไรคะ ลูกอ๊อด และก็ เติบโตมาเป็นลูกกบเสร็จแล้วก็มาเป็นแม่กบเลขสี่เลยค่ะ อันนี้เพราะฉะนั้นให้เด็กเขียนเลขหนึ่ง เลขสอง อันนี้นะคะ แล้วก็เลขสาม แล้วก็เลขสี่ค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ อ่า ก่อนอื่นเราต้องเป็นอะไรก่อนคะ อ่า ลูกที่หนึ่งก็ต้องเป็นอะไรก่อน นี่เป็นไข่ ไข่เสร็จแล้วก็เป็นตัวหนอนนะคะ ใส่เลขสอง ใส่ตัวหนอนเสร็จแล้วก็เป็น ดักแด้เลขสาม และภาพสุดท้ายก็เป็นผีเสื้อเป็นเลขสี่ค่ะ อ่า เด็กๆทำทันไหมคะ หลังจากที่ทำที่หน้า ยี่สิบหก เสร็จแล้ว สองก็จะให้เด็กๆเปิดขึ้นมาที่หน้า ยี่สิบเจ็ดเลยค่ะ อ่า เรามาฟังคำสั่งกันเนาะ สังเกตภาพแล้วระบายสีภาพสิ่งที่ใช้พลังงานสัมพันธ์กับโจทย์ที่กำหนดให้นะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ภาพที่นี้ก็จะเป็นพลังงานไฟฟ้า สิ่งใดที่ใช้พลังงานไฟฟ้าบ้างคะเด็กๆ ที่เราต้องเสียบปลั๊กใช้พลังงานไฟฟ้ามีอะไรบ้างคะ อ่า รูปภาพแรกเป็นแอร์ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีนะคะ ให้เด็กๆระบายสีแอร์ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีอะไรต่อคะ รูปภาพต่อไป อ่า ให้เด็กระบายสี เตารีด และสิ่งไหนที่ใช้พลังงานไฟฟ้าอีกคะ อ่า ตู้เย็นนะคะ ให้เด็กระบายสีตู้เย็นนะคะ และรูปภาพสุดท้ายอะไรคะ กาน้ำร้อนให้เด็กระบายสีกาน้ำร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กหน้าเออข้อที่หนึ่งเด็กๆต้องระบาย หนึ่ง สอง สาม และสี่รูปค่ะ ข้อที่สองนะคะ พลังงานเชื้อเพลิงที่ต้องเติมน้ำมันพลังงานเชื้อเพลิงนะคะ มีอะไรบ้างเด็กดูสิคะ ข้อที่หนึ่งเลยคือรถอะไรคะ รถโดยสารประจำทางให้เด็กระบายสีนะคะ ต่อไปค่ะ อ่า รถตุ๊กๆนะคะ ใช่แล้ว เราใช้พลังงานเชื้อเพลิงก็ให้เด็กๆระบายสีเลย และภาพต่อไปล่ะคะเด็กๆ อ่า มอเตอร์ไซค์นะคะ ใช้พลังงานเชื้อเพลิงเหมือนกันให้เด็กๆระบายสี และภาพสุดท้ายค่ะ รถใช่ไหมคะ รถเก๋งให้เด็กระบายสีเลย เพราะใช้พลังงานเชื้อเพลิง หลังจากที่ที่เด็กๆทำที่หน้า ยี่สิบเจ็ด เสร็จแล้วนะคะ ครูสองก็ให้เด็กๆเปิดต่อเลยนะคะ ที่หน้าที่ ยี่สิบแปด เลยค่ะ คำสั่งนะคะ สังเกตภาพแล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมใต้ภาพที่สัมพันธ์กับทิศทางของลูกศรนะคะ ข้อที่หนึ่ง ลูกศรไปทางนี้ใช่ไหมคะ ลูกศรไปทางนี้ เพราะฉะนั้นเด็กๆดูสิคะ รูปหนึ่งหรือรูปรูปที่สองคะที่ว่าจะต้องหันไปทางนี้ มาเฉลยพร้อมๆกับครูสองเลยนะคะ คือรูปนี้ค่ะ ก็ให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูกลงไปในช่องนี้เลยนะคะ เรามาดูข้อที่สองกันเลยดีกว่า ข้อที่สองหันไปทางนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆดูสิ ไปทางนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรูปภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะที่หันไปทำตามลูกศรอันนี้ รูปภาพ ใช่ค่ะ รูปภาพนี้ค่ะ รถเก๋งหันไปทางนี้ ให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูกนะคะ และข้อที่สามค่ะ ทำเครื่องหมายขึ้นข้างบนใช่ไหมคะ ทำเครื่องหมายขึ้นข้างบนดูซิเด็กๆ มีอะไรคะ อ่า นี่ต้นไม้ มีลูกแอปเปิลกำลังหล่นมาข้างล่าง และอันนี้ลูกโป่งกำลังลอยขึ้นข้างบน เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อนี้ค่ะ ให้เด็กทำเครื่องหมายถูกลงไปเลยนะคะ หลังจากที่ทำที่หน้า ยี่สิบแปด เสร็จแล้วนะคะครูสองก็ให้เด็กๆนะ เปิดขึ้นมาที่หน้า ยี่สิบเก้า ต่อเลยค่ะ คำสั่งนะคะ สังเกตภาพแล้วเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่สัมพันธ์กับเงาที่กำหนดให้นะคะ เรามาดูภาพแรกกันเลยดีกว่านะคะ รูปภาพนี้ เด็กๆเห็นไหมคะ รูปภาพนี้คือภาพไหนของข้างล่างเอ่ย เด็กๆเจอหรือยังคะ ครูสองเจอแล้วนะ รูปภาพนี้คือภาพไหนคะ ภาพนี้ค่ะ ครูสองก็ให้เด็กๆรอวงกลมล้อมรอบภาพไปเลย ต่อไปค่ะ รูปภาพนี้เด็กๆเจอหรือยังคะ อยู่ไหนเอ่ย จึ๊บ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 อ่า รูปภาพนี้เจอหรือยังคะ ครูสองเจอแล้ว คืออันนี้ค่ะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบเลย ต่อไปรูปภาพนี้ค่ะเด็กๆ อยู่ไหนเอ่ย เด็กๆเจอหรือยังคะ ครูสองเจอแล้วนะ คือรูปภาพนี้ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆทำเครื่องหมายวงกลมขึ้นมาเลยค่ะ และรูปภาพสุดท้ายภาพนี้เลย เด็กเจอหรือยังคะ ที่เด็กเจอแล้วให้เด็กๆทำไม วงกลมเลยค่ะ ครูสองเจอแล้วนะคะ วงกลมตามครูสองเลยค่ะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ครูสองก็จะมีให้เด็กๆทำนะคะ หน้าที่ ยี่สิบสอง ถึงหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปและรูปถ่ายตอนเด็กๆทำแบบฝึกหัดมาให้ครูสองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูสองขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ